องค์ประกอบที่สำคัญนะครับสำหรับการเป็นรถครอบครัวแบบพรีเมียมจริงๆนะฮะเรื่องแรกเลยครับคือเรื่องของสีภายนอก A-Klass Auto เรามีความเชี่ยวชาญ เรื่องการทำสีภายนอกเป็นพิเศษเลยนะครับอย่างที่เห็นนะฮะอย่างคันข้างหลังผมตอนนี้เป็นสีเทา Lamborghini สีเทาสีนี้มีความสวยงาม มีความโดดเด่น และมีความหรูหรามากๆ ดังนั้นสิ่งแรกเลยถ้าจะสร้างเอกลักษณ์ให้กับรถครอบครัวของคุณ เราต้องเลือกที่การทำสีก่อนครับ อีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่สำคัญมากๆเลยคือการปรับโฉมด้านหน้าให้มีความแตกต่างนะฮะให้มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างเช่นชุดแปลงหน้านะครับไม่ว่าจะการเปลี่ยนกันชน เปลี่ยนกระจังหน้า หรือเรื่องความปลอดภัยคือการเปลี่ยนโคมไฟหน้าให้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะที่จะทำให้รถเราเนี่ยดูแตกต่างและเป็นรถครอบครัวมากยิ่งขึ้นครับ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเรื่องของภายในห้องโดยสารนะครับ A-Klass Auto เราให้ความสำคัญที่สุดนะฮะเรื่องของการดีไซน์ภายในห้องโดยสาร เพื่อตอบโจทย์ความเป็น Premium Family เอ็ม พี วี นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ไม้ที่เป็นวัสดุพื้นฐานนะครับการเลือกใช้หนังสีหนังพิเศษต่างๆ รวมไปถึงรูปแบบหลังคาอย่างคันที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้เป็นต้นนะครับรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่อัปเกรดของ Elegant Series ในปี สองพันยี่สิบห้า มีมิติภายในห้องโดยสารมากขึ้น การเลือกใช้ลายไม้แท้ลายใหม่มาตกแต่งดีไซน์ภายในหลังคา ข้างหลังคาให้มีความโดดเด่นนะฮะรวมไปถึงนะครับการเลือกใช้สีหนังที่เป็นสีครีมนะฮะคันนี้จะเป็นโทนสีครีมตัดกับลายไม้สีน้ำตาลแบบบราวน์นะฮะดังนั้นทำให้รถคันนี้เนี่ยมีความแตกต่างและมีความที่เป็นเอกลักษณ์มากๆด้วยครับประสบการณ์ที่ดีที่สุดเนี่ยเกิดจากการนั่งในห้องโดยสารครับเราให้ความสำคัญกับการนั่งนะครับและการเดินทางไกลนะฮะเบาะที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นเบาะที่มีคุณภาพมีเรื่องของฟองน้ำพิเศษนะฮะนั่งแล้วรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะฮะดังนั้นสิ่งนี้เนี่ย A-Klass Auto ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ รวมไปถึงนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเราเลือกเบาะในเกรดพรีเมียมเป็นแบบ Executive Lounge นะครับมีฟังก์ชันครบนะฮะรวมไปถึงลายเย็บที่สวยงามด้วยเช่นกันและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับคือการตอบโจทย์ความสะดวกสบายในห้องโดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านแบบ roller blind นะครับที่สวยงามและดูพรีเมียมมากๆ ช่องวางแก้วน้ำนะครับระบบเครื่องเสียงแบบพรีเมียมสวิตช์ต่างๆ ช่องชาร์จต่างๆ ช่องเก็บของต่างๆ เราจัดให้ครบเพื่อตอบโจทย์การเป็นรถครอบครัวอย่างแท้จริงครับนะฮะและมีการดีไซน์ห้องคนขับให้มีความสวยงาม มีความอเนกประสงค์ด้วยคอนโซลกลางแบบพรีเมียม ห้องคนขับเนี่ยตกแต่งลายไม้แท้ และมีความกลมกลืนกับห้องโดยสารมากๆเลยครับ ดังนั้นผมบอกได้เลยว่าห้องคนขับเนี่ยมีความโดดเด่นไม่แตกต่างจากห้องโดยสารเลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือองค์ประกอบที่สำคัญในการออกแบบรถครอบครัวสไตล์แบบ A-Klass Auto ที่ให้ความสำคัญตั้งแต่ภายนอกสู่ภายในนะฮะอย่างที่เห็นไปนะครับรุ่น Elegant Series กับสีภายนอกที่เป็นสีเทา Lamborghini คันนี้มีความโดดเด่นและมีความสวยงามอย่างแท้จริงนะฮะดังนั้นถ้าลูกค้านะครับชอบนะฮะสไตล์การตกแต่งแบบ A-Class ที่เน้นความสวยงามแบบนี้ ลองแวะเข้ามาชมรถตัวจริงนะฮะที่ A-Klass Auto เราตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์นะครับพิมพ์ Google Map ว่า A-Klass Auto ก็ได้นะครับหรือโทรหาผมก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า เจ็ด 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 นะครับแล้วพบกันที่โชว์รูม A-Class นะครับสวัสดีครับ